สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะนำความน่ารักความสดใสของน้องยูริมาฝากกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เพลงใดร้องเพลงมื้อนี้
อ้าได้คีย์สูงแฮงไงเพลงผม
คือว่า
คีย์เก็บมันหยอดได้
อิหยังก่อน
คีย์เก็บมันหยอดได้
มันเป็นหนังคือเป็นจั่งซั้น
มันสูงแฮงครับผม
เฮ็ดจั่งใดยุ่มเยอะว่ายุ่มไว้เด้อจังหวะร้องนะ
แม่นครับ
สูงปานนั้นน่ะลองเบิ่งกันหน่อย
เดี๋ยวให้เขาไปติดตามดีกว่าครับมื้ออื่นแล้วครับผม
อืม ไอ้ว่าอยู่ไอ้ถ่ายวิดีโอข้างๆไอ้ได้กินหยัง
<laughs>
ไอ้ว่าว่ามันขี้แล้วล่ะตดแท้ๆไอ้ว่า เออ โอเคครับผม
ติดตามครับผม มื้ออื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผม
แสดงว่าเบื้องหนังงานเห็นไหมครับผม
ขี่รถมาครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอเคครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่จะมาดูหน้างานนะครับอย่าลืม
ขี่รถมาครับผม
โอเคสัญญาณแม่ดิ
ไม่ยังมากก็บ่หอนง่ายครับ
เออโอเคครับฝากกันด้วยครับ
ฝากครับ
เพราะฉะนั้นเราต้อง
ขี่รถมาครับ
โอเคครับผม รวมรวม
ครับ
อีหยัง
ครับผม
อีหยังไม่เห็นหยังเหมือนกัน
ก็นั่งนั่งนั่งเหรอครับ
แต่งให้มันเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้
เราไม่มีการ
แกทางไหนโอ้ยบอกว่าหวานหวานเห็ดหวานหวานเอาไหม
ทำไม หนูน่าจะลบมั้งลบทุกคนนั่นแหละ
เออเอากินไหมมือ มือมันต้องกล้องเอ็ดยังไงกล้องสอนน้องกันมือเออ เออเอาไหมเอาไหมเด้อ ไอ้เย็ดไอ้แม่กับตกใจ โอ้ย เอาเด้อหนึ่งสองสาม
โอ๊ย
โอ้ยสะพ่อมันหลบกูเนาะเออ
ตกใจว่าคืออะไร
สะพ่อมันหลบกูสะพ่อมันหลบกู
เด็กปั่นให้เป็นแนวนี้เด็กปั่น
บ่ได้ปั้นอันนี้ จัดเอง อันนี้เฮ็ดเอง
โอ้พวกรู้สึกซ่าเงี้ยงโอ้ยน้องชาย